สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็น อี พี สาม ที่ดอยห้วยทู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่จุดตั้งแคมป์นะคะ นะคะ บรรยากาศเช้ากลางวันเย็นหรือตอนไหนๆบรรยากาศก็จะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนค่ะ แล้วก็เช้านี้ฝนก็เพิ่งหยุดไปนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นที่หลับนอนของเราเมื่อคืนนะคะ หลับแบบ ฟินฟินค่ะทุกคน เพราะว่าเนื่อง น่าจะเหนื่อยค่ะทุกคน แล้วเมื่อคืนฝนก็ตกทั้งคืนนะคะ นอนไปฟังเสียงฝนไปนะคะ บรรยากาศอากาศก็จะหนาวๆเย็นๆกันหน่อยนะคะทุกคน แต่เมื่อคืนเราเตรียมพร้อมนะคะ นอนแบบฟินๆกันนะคะ เมื่อคืนอันนี้ก็จะเป็นแบบที่ราบกว้างนะคะ แต่ที่ไม่มีใครกางเต็นท์ตรงจุดนี้ก็เพราะว่าเมื่อคืนนะคะ น้ำขังค่ะ ตรงนี้จะเป็นตรงที่ราบเขาเรียกว่าราบลุ่มค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณลานกางเต็นท์กันนะคะนี่นะคะ ตรงด้านนู้นนะคะ ถัดไปก็จะมีคนกางเต็นท์อีกนะคะ จะบอกว่าลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ ทุกคนก็ยัง คงมีน้องทากกันเยอะอยู่นะคะ ไม่ว่าจุดไหนของดอยห้วยทู่นะคะ ไม่ว่า ไม่เว้นแม้แต่ที่ตั้งแคมป์นะคะ ก็จะมีน้องทากกันอยู่เยอะมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ ก็คือเราต้องลงจากเขา ตรงจุดตั้งแคมป์นะคะ ก็ไม่เกินแปดโมงนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น เวลาเจ็ดโมงนะคะเราก็เตรียมตัวนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ
รับประทานอาหาร อาหารเช้ามื้อนี้ก็จะมีข้าวหมูแดงนะคะ
ฮะ
ยังกับภัตตาคารร้านอาหารเลยนะคะ อาหารบนยอดดอยอุดมสมบูรณ์มากค่ะ
โอ้ยคนนี้โดน
อันนี้น้องก็จะโดนน้องทากกัดนะคะ
โดนน้องทากเยอะเลย
ทุกคน โดนไปหลายรูเหมือนกันนะคะ เลือดไหลไม่ยอมหยุดเลยค่ะทุกคนสงสารน้อง
ชื่อนะ
โดนไปสิบกว่าตัวนะคะ
อาหารเช้า
จุดไหนที่เป็นจุดเดิมที่โดนกัดนะคะ เลือดก็จะไหลแบบ สองสาม ชั่วโมงไม่หยุดแม้ แม้แต่เอาพลาสเตอร์หรืออะไรกดไว้ก็ไม่ยอมหยุดนะคะ บรรยากาศยามเช้าก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน บรรยากาศเหมือนกันตลอดทั้งวันทั้งคืน ตลอดทั้งวันค่ะ กลางคืนก็จะมืดๆนะคะ นี่นะคะ
ยากตรงนี้แหละยากตรงเข้าห้องน้ำนี่นะ
เวลากลางวัน บรรยากาศก็จะอึมครึมค่ะ เพราะฝนตกไม่มีแดดนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ข้าวหมูแดง บรรยากาศนี่นะคะ เตรียมตัวกินข้าว แล้วก็พอกินข้าวเสร็จนะคะ เราก็ออกเดินทางจากจุดตั้งแคมป์นะคะ เราก็ต้องได้เวลากลับแล้วค่ะทุกคน เช้านี้ก็จะ
แผนนะ แผน
เราก็โชคไม่ดีนะคะ ฟ้าปิดนะคะ ตื่นมาตรงบริเวณตั้งแคมป์เราก็เห็นแล้วค่ะว่าหมอกคลุมไปทั้งเขานะคะ
อ่ะพี่เอ็มพอแล้ว
คือเช้านี้โชคไม่ดีนะคะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปตรงจุดชมวิวอีกรอบนะคะ คือเช้านี้ฟ้าปิด เราก็เลยต้องอ่า
ฟุ้งมาอีกแล้วอะ
มาชมบรรยากาศตามข้างทางตามทางเดินนะคะ
เมื่อกี้ลง อ่า
เรามาลุ้นเอาค่ะว่าตามทางที่เราลงเขานะคะ ฟ้าจะเมตตาให้เราได้เจอทะเลหมอกสวยๆไหมนะคะทุกคน ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้าที่ใกล้ๆเด่นแมวโพงนะคะ ทุกคน ตอนนี้ฝนก็ตกปรอยๆนะคะแต่บรรยากาศ
อ่าโอเค กำลัง pan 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 อ่ะ
ฟิ นๆมากจริงๆค่ะทุกคนก็คือต้องมาเห็นด้วยตานะคะ
พี่เอ็มหลุดเฟรมแล้ว โอเค
บรรยากาศที่เห็นจากรูปเห็นจากวิดีโอที่เราถ่าย
โอเคอ่ะ
มันได้ไม่ครึ่งที่เราเห็นด้วยตาเปล่านะคะ นี่นะคะ อันนี้ใกล้ถึงบริเวณเด่นแมวโพงก็ตรงนี้ก็จะมีชาวบ้านชาวเขานะคะ เอาวัวมาเลี้ยงนะคะ
พอแล้วพี่เอ็ม
บรรยากาศ นี่นะคะ คล้ายๆสวิตเซอร์แลนด์อยู่เหมือนกันนะคะทุกคน <laughs> นี่นะคะ น้องวัวที่นี่น่ารักนะคะ ไม่ดุค่ะทุกคน
โอเค
อิ่มหนำสำราญแล้ว
ถ้าวัวดุนะคะ เขาได้กลิ่นคนเขาก็จะวิ่งใส่แล้วค่ะ
ขณะนี้ฟ้าปิดแล้วคร
แต่นี่น้องัน่ารักค่ะ
บ
ไม่วิ่งเนี่ยค่ะ
ฟ้าเปิดเปิดปิดปิด
น้องก็คงชินกับคนแล้วนะคะ เพราะนักท่องเที่ยว
ก็ดูวัวกันไปก่อน
ที่ขึ้นเขามาเยอะนะคะ น้องก็ชินแล้ว บรรยากาศแบบอากาศเย็นมากเลยค่ะ ทุกคนแบบฟินๆเลยค่ะนี่นะคะ คือทั้งขาขึ้นและขาลงเขานะคะ
ตัวเนี้ยดุน่าดูมาก
อากาศแบบเย็นสบายไม่มีแดดเลยค่ะ
จ่าฝูง
ทุกคนมีแดดมาบางช่วงนะคะ
เนี่ยถ้าดุเขาจะวิ่งใส่เรา
เดินแบบสบายไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลยค่ะทุกคน
นี่เขายังยืนยืนดูเราอยู่
นี่นะคะ น้องวัวน่ารักนะคะ
ไม่ดุ
ขนาดเรายืนถ่ายใกล้ๆ
แต่หน้าน่าดูอยู่
น้องก็ไม่กลัวไม่ตื่นกลัวเลยนะคะ
ที่ฉัน
น้องน่ารักค่ะ บรรยากาศ นี่นะคะ ฟินๆมากเลยค่ะทุกคน
อย่านะ
แอดชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะคะ ทุกคนเดินป่าในหน้าฝน ตอนนี้ก็ฝนตกปรอยๆเดินได้แบบไม่ร้อนเดินแบบชิลๆสบายๆเลยนะคะ ทุกคนเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ นี่นะคะ ยังไงก็ฝากทุกๆคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube อีหล่าขาเลาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เก็บบรรยากาศ ตามข้างทางมาฝากทุกคนนะคะ